Test test 1 2 3 1 2 3 โย บางครั้งผมก็อยากจะรู้ไง แบบมันเป็นเรื่องที่เราก็อยากจะรู้
ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะ ว่าคุณสำคัญ คุณมีค่า คุณมีค่ากับคนรอบๆตัวคุณครับ การทำของคุณนั้นมีความหมาย และการมีอยู่ของคุณนั้นนำความสุขมาให้คนรอบตัวคุณมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้ แข็งแกร่งไว้นะครับ สู้ๆ เดี๋ยววันที่ดีกว่านี้ต้องมาถึง ยังมีอะไรให้ทำอีกตั้งหลายอย่าง ยังมีคนให้คุณต้องอยู่ด้วยอีกหลายคน ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตนะครับ การเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่แน่นอน และผมเชื่อว่าคุณจะได้ไปในที่ที่ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะครับ